เท่าไหร่ล่ะนี่โอ้นี่ให้สองพัน
ไปซื้อหมูไทยหุ่นสองพัน
เดี๋ยวให้แม่มันใส่ใส่แม่มัน
เขาให้พันหาพี่น้องได้ห่างให้พันหา
โอ้ให้กักเว้ยเนาะ
อืม
ให้กักเนาะจิตใจให้กักเนาะ
พอพันพอพัน เดี๋ยวเดี๋ยวถอดไปให้เบิ่งก่อน ถอดไปใส่ ให้เบิ่งพอพันก่อน
พอพันธุ์ของไทยนี่
แขนอันตันปีใหม่
เออ
น้ำเสือแพงบางอย่างครับ
โอ้ยไป ขอบคุณหลายๆครับ คนกับงัวนี่มันมันบ่ balance กันเลย เออ ผู้ผู้ผู้พี่น้องผู้ อ่ะ พี่น้องทุกหมองทุกบอนทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยวอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องอืม ตลาดส้มป่อยน้อยครับ กำลังมาฮอดพี่น้องมาจากอ่าอำเภอภูสิงห์ มาฮอดแปดโมงสี่สิบหกโอ้เดี๋ยวเบิ่งคอมเมนต์ให้เดี๋ยวเบิ่งตามคอมเมนต์ครับ พวกงัวโค้งงัวราคาเบาๆนี่ครับ อืมของดำของดำบ่ลืมพี่น้อง ของดำหลายหลายมื้อนี้ของดำหลายได้ถ่ายให้เบิ่ง อ่าฝากติดตามผลงานครับวันเสาร์อยู่แยกการช่างอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ วันอาทิตย์อยู่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่พาพี่พาน้องไปมื้อนี้อัดเต็ม นัดสุดท้ายผมสิเข้าคือแยกการช่างพี่น้อง นัดสุดท้ายเขาแยกการช่างวันที่สามสิบอืม ส่วนวันที่สามเมษวันอาทิตย์นี่วารินหยุดเด้อพี่น้อง อำเภอวารินชำราบหยุดปีใหม่วันที่สามสิบเอ็ด เอาพี่น้องเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาไป พี่น้องเอาราคาเกษตรกรนี่ก่อน
เออ หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งสนใจต่อรองได้แม่นี่
เพิ่งเดินทางมาฮอด งัวอยู่อำเภอ
แม่นั่นหมื่นห้าร้อยแม่นี่สองพัน
สำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ครับ เพิ่งมาจากภูสิงห์พี่น้องกำลังมาฮอด มาเกือบเก้าโมงแล้วแต่งัวยังหลายครับครับมื้อนี้เป็นมื้อหลักของ ส้มป่อยน้อยตัวนี้แยกลูกครับหนึ่งหมื่นบาท
แยกลูกไปแล้ว
ลูกจากโตนี่สาม
ลูกสามตัวครับ
สมบูรณ์พี่น้องเคี้ยวเอื้องอยู่นี่
เออเขียวเง่าขาวคองเครื่องก็ได้ยังก็ได้หมดครับ
อืมประมาณเมตร ยี่สิบ ตั้งไว้หมื่นบาท
ครับ
เนี่ยจะคือมันต้องซื้อให้หนึ่งหมื่นบาท
ต่อรองได้ต่อรองได้
อืมงัวไทยกลาง มีเครื่องครับเพศดำหางดำขอบหู อืม โอ้หนาวพี่น้องสั่นเลยเด้อ หนึ่งหมื่น อ่ามาตัวที่สองนี่หมื่นห้าร้อยสาว
นี่เนี่ยตัวนี้หมื่นสองพัน
หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาท
อันนั้นหมื่นห้าร้อย
โอ้เครื่องดำนะครับอมนิดเดียว เมตรยี่สิบห้า หมื่นห้าร้อยนั่น อืมมาฮอดกันถ่ายเลย ตัวนี้หมื่นสองเครื่องดำเหมือนกัน โอ้ร้อยสามสิบอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันบาท อืม เอออากาศหนาว ว่าแต่สิบ่ทันงัวพี่น้องมาฮอดเกือบเก้าโมงละ มาฮอดตลาดแปดโมงสี่สิบหก โอ้ว่าแต่สิบ่ทัน
แม่สาวครับแม่สาว
อืมสาวโอ้ลำยาวตัวนี้หนาอยู่ นี่ตัวนี้พ่อพ่อเอาไว้นะครับหมื่นสอง อืมนมสี่
ได้หมดละ เครื่องได้ยังได้หมดละ
หมื่นสอง
เออ
อืม หมื่นสองนั่นคือไม่ต้องซื้อให้นะพี่น้องจังเบิ่งง่ายหมื่นสอง
เออ
หมื่นห้าร้อยตัวกลาง
เออ อันนั้นหมื่นหนึ่ง
ตัวนี้หมื่นหนึ่ง ห้องกับห้องโอ้ลม
ขายลูกออกไปแล้ว
ห้องต่อรองได้ เอามาสามตัวเนาะ
ครับผม
เอาฝากเบอร์ไว้
เอามาเอามาสี่เอามาสี่
ขายตัวหนึ่งบ่ครับ
ขายตัวนึงขายลูกมัน
อืมฝากฝากเบอร์ไว้นะครับ
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ห้าศูนย์ศูนย์
ห้าศูนย์ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์หนึ่งเก้า
เก้าเก้าสี่ศูนย์หนึ่งเก้า
ครับหนุ่มเมืองสร้างหนุ่มเมืองสร้าง
ลงถามเด้
อ่า
อเอาขอบคุณหลายๆ
ครับผม
ขอให้มันหมาน
เออ
ถ้ามึนบ่มาบ่ครับ
กำมึนบ่ได้มาเอาหัวขึ้นบ่ได้มือนี่ โทรแล้วโทรอีกเพิ่นมาเอาขึ้นซอยแหน่มาเอาขึ้นซอยแหน่ว่ะ
อืม เอาพี่น้องเขาข้างในเฮา
เออ
เดี๋ยวสิว่าถ่ายตามคอมเมนต์หมื่นสามพันห้า <laughs> เครื่องครบพี่น้องประมาณเมตรยี่สิบ อืมโอ้เขาเขาเฮ็ดแต่น้อยธรรมชาติเขาธรรมชาตินะมั้ง ตามแต่ง โอ้เฮ็ดไว้แล้วแต่น้อยเนาะเนียนดีเนาะเฮ็ดแต่น้อยพี่น้อง หาพี่น้องนะหมื่นสามพันห้า อืม ราคาเกษตรกรทุนบ่หลายนะครับ อืมเอาไว้ผูกไว้เกี่ยวข้าวออกแล้วเอาไปกินนั่นลูกเขา อืม มันหวนๆแน่เพิ่งแยกแม่มันออก
คิดฮอดหมู่มัน
อ๋อหมูมันขายไปแล้ว
ครับ
ขายแล้วเด้ออ่าของเดียวกัน หาหมื่นสามพันห้าราคาเกษตรกร เอาฝากเบอร์ไว้ยิ้มเหรอ
ฝากไปก็ได้อ้ายเพื่อเข้ามาศูนย์เก้าแปด
อ้าว ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งห้าเจ็ดห้า
หนึ่งห้าเจ็ดห้าโอ้
ครับผม
ของดำของดำ ของดำเป็นไทยครับ ประมาณเมตรครับ เป็นหมันนี่พี่น้องนี่ มันนี่แหละเขาสองบักประมาณสองเขาสามปีนะมั้ง ตัวละหมื่นห้าครับเดี๋ยวจะคืนเป็นตัวหนังสือให้ หมื่นห้า นี่ก็หมื่นห้า อืมเขาซื้อเนื้ออย่างเดียวนะครับ หาเนื้ออย่างเดียว เนื้อหลายอยู่นะครับขาหลังก็อ้วนดีใหญ่ดีนี่ หมื่นห้า หมื่นห้านี่ก็หมื่นห้า อืม ห้องไว้ดอกพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งราคาเปรียบเทียบราคา ของดำเลยถ้าให้เบิ่งอีก เนื้อเนื้อเนื้อ ตัวละหมื่นห้า แม่ลูกแม่ลูก งัวโบตัวว่าลูกแดงครับเด้อ โอ้แม่มันร้อยห้าสิบอยู่ครับ ลูกยักษ์ตัวไอ้เวฟ อืมลูกสองแม่มันสมไปแล้ว
มันหลุดไปทางไหนล่ะ
สม สมช็อกโกแลตไว้เดี๋ยวจะขึ้นเป็นตัวหนังสือให้ครับ แม่ผสมช็อกโกแลตไว้แล้ว อืมเขาสามเดือน ตัวท้องแน่ตัวนี้
บ่ทันได้ตรวจแล้วครับ เอามา
อืม หารายละเอียดยังคุยกับเจ้าของงัวครับอืมแม่ลูกลูกแม่ ลูกยักเดือนหก อืม
หกเดือนครับ
ตั้งไว้เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสองครับ
สามสิบสองพี่น้องงัวอยู่คือคันครับ อืม โอ้ใจลูกงาม อืมร้อยห้าสิบสามหมื่นสอง ตั้งไว้
จะให้จักบาทล่ะลูกพี่
คู่ขันคู่ขัน สามหมื่นสอง อ๋อพี่น้องฟังนั่งอยู่ อืม สามหมื่นสองนะเบื้องหน้ากัน อืม
เชื่องครับหูเชื่อง
อ๋อพี่น้องร้อยเลี่ยงร้อยเลี่ยง สามสิบสอง
โบท
โอ้แม่มันลูกกระทบ
ครับ
ขาแข็งใหญ่ โครงสร้างใหญ่ เอาเบอร์เท่าไหร่
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
หกสี่แปด
หกสี่แปด
เจ็ดเก้าห้าหกครับ
อืม มันหมานมันหมานว่าได้สิบ่มาจ้ะล่ะ พาเบิ่งสาวพี่น้องอยากเบิ่งสาวหมื่นกว่า นี่เป็นร้อยสองกว่าเลยครับ บ่แม่นหมื่นหมื่นหมื่นก็มีอยู่แต่ทรงเหลี่ยมมันสิบ่งามจังซี่ คันทรงเหลี่ยมดีๆก็สิเป็นสองหมื่นกว่าแล้ว ร้อยสามสิบ หกสามเจ็ด ตัวนี้ว่าร้อยสามห้า สองอะไรก็ตัวนี้ สองเท่าไหร่ก็
ตัวนี้วะตัวนี้สองหมื่นสี่
ครับ โอ้สองสี่
ครับตัวนี้สองหมื่นพัน
โอ้งัวงามคู่
คู่นี้สี่ห้าครับคู่นี้
อืมคู่นี้สี่หมื่นห้า
สี่ห้า
ตัวแดงนี่สองหมื่นพัน
ครับต่อรองเลย
งัวสิบสามเดือนนี่แหละ
ครับครับครับเมื่อสิบสามเดือน
สิบสามบ่ฮอดสิบสี่สิบสองสิบสามงัวปีนี่น้อยเท่านี้สองหมื่นสี่กับสองหมื่นพันโอ้คู่นี้สี่สิบห้า
สี่ห้า
เออเอาเป็นคู่เลยพี่น้องมีทุนเพราะว่ามีน้ำไตมีเครื่องครบ
น้ำใต้บ่ต้องห่วง
อืมนมสี่ตัวเดี๋ยวสิลวงได้อีกสาวพามาส่วนงัวงามเลยอืมถ่ายเหลี่ยมดีอยู่ครับอืมโอ้ยโอ้โอ้เสียวเสียว
ตำหนิไม่มี
เออนมสี่ยายมีเบอร์โทรบ่
สีนุ่มครับผม
มีเบอร์โทรบ่
จะโทรมีอยู่ครับ
เจ้าเดียวกันบ่กันตัวนั้น
ฮะ
คนละเจ้าบ่
คนละจอ
เบอร์หยังก็
ศูนย์หกสองครับผม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสองแปดเก้า
ศูนย์ศูนย์หกสองแล้วก็หยังก็
แปดเก้าครับ
แปดเก้า
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดโอ้ห้าหนึ่งเจ็ดสิบตัวพี่ว่าอยู่อำเภอไหนครับอำเภอไหนก็
อาจสามารถ
โอ้อาสามารถครับโอ้อาสามารถพี่น้องมาจากร้อยเอ็ดพาเบิ่งสาวอีกสองตัวร้อยสามเก้าสี่สิบนะครับเบิ่งไล่แล้วเท่าไหร่อืมพามาโซนงองามเอาพี่น้องแป๊บหนึ่งเพิ่นมีการซื้อขายอยู่ไล่แล้วเท่าไหร่ครับตัวนี้ลูกกระทบ
คู่นี้สี่หมื่นห้าครับคู่นี้
โอ้ราคาเท่ากันเลยตัวคู่นี้สี่ห้าตัวละเศร้าเท่าไหร่
ไล่เอาโลดครับ
เศร้าห้า
สี่หมื่นห้าพัน
อืม ตัวละ
ตัวละสาวสามสองหมื่นสามพัน
อืมโอ้กันเศร้าหามันหาหมื่นพี่น้อง <laughs> เอาตัวละสองหมื่นเอาคันตัวเดียวกับสองหมื่นสามพันห้าไปเอา
ตัวละสองหมื่นสามพันห้า
อืมตัวละสองหมื่นสามพันห้าคู่นี่สี่หมื่นเป็นตาเอาไว้เด้อพี่น้องทั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดเด้องัวโครงสร้างใหญ่น้ำไตดีโอ้นี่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 ตัวซ้ายมือนี่สองหมื่นสามนี่เป็นตาเอาไปทำกำไรครับถ้ามีเงินก็เอาเป็นคู่เลยคู่นี่สี่สิบห้าตัวละสองหมื่นสามห้าร้อยโอ้ใช่เบิ่งตัวนี้ อ่าน้ำไต่โอ้นมมีติ่งสองติ่งสามติ่งเขาธรรมชาติขาแข้งใหญ่หนาดิสี่สิบห้าตัวละสองหมื่นสามพันห้าร้อย
แม่น
เครื่องครบอืมเอามีฝากเบอร์ไว้บ่ครับสะดวกบ่มีเบอร์โทรบ่
เออโทษที
ครับ
พี่อยู่ครับ
เบอร์หยังก่อ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
หนึ่งสี่ครับผม
หนึ่งสี่
ครับ
งัวอยู่ไสก่อ
ก็อยู่ไอ้สุวรรณภูมิครับ
โอ้สุวรรณมาจากร้อยเอ็ด
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับมันหมาน
ครับครับ
โอ้งัวมาจากร้อยเอ็ดทั้งสี่ตัวแล้วครับเอามากร้อยใดเดี๋ยวจะถ่ายแม่ลูกให้เบิ่งนี่จักโคมสองโคมตัวนี้เป็นสาวรุ่นรุ่นแล้วแนมหาสามสอง
ตัวนี้สามสี่ห้องครับ ตัวนี้สามสองห้องครับ
อืม
ประกันแข้งขา
โอ้ประกันขาแข้งขาแข้งกับซี่โครงว่ะ
แน่นเสีย
อืม
เคยขายไอ้งบสามสิบนอนเล่าเลย
สามสี่ นู่นสามสี่พี่น้องร้อยสี่สิบสองสี่สิบสามโอ้เกือบร้อยสี่สิบห้าจังหวะงวดสาวบ่
มีใบทับไอ้ทับให้เดือนกว่าแล้ว
โอ้
ครับครับ
สามสี่สามสี่
ขายไปโลดที่แต้มนี่เขาจะเอาตัวพี่
ของงามของงาม
ตัวตัวนี้
อืม
บ่งามก็สร้างมัน
<laughs> หนูมาพอสายแข็งแล้วพ่อใหญ่อยู่ดอกพ่อใหญ่พ่อใหญ่อยู่บ้านค่อนกาบ
เสียวอยู่ว่า ซื้อเราให้ขวดหนึ่ง
สามสิบสี่
จ่ายเงินศูนย์เลย
อืมตัวนี้สามสองร้อยสี่สิบห้าอยู่สาวพร้อมสมเหมือนกัน
ตัวไหนล่ะเอาบ่ได้เอาตัวนี้เอาตัวพุ่น
เดี๋ยวจะให้เบิ่ง
บ่มักส่วนล้วนเอาบ่เอา
สื่อน้ำไฟเลย
โอ้งัวร้อยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดตัวนี้สูงอืมสามสามสองนางงัวงามหลายให้เบิ่งแต่เป็นสาวครับแม่ลูกหน่อยครับแม่ลูกบ่หลายส่วนมากเพิ่นจะเอาแม่ลูกราคาเบาๆมาขายกันเพราะราคาสูงแล้วมันขายบ่ได้เพิ่นก็เลยบ่ขนมาอืม
ข่อยบ่เคยมาเฮ็ดเกลือบัดตลาดบ่คือเก่าข่อยก็เลย
อืม หาบรรยากาศพี่น้อง เจ้าเดียวกันเดี๋ยวสิขอเบอร์ไว้
เอาสี่แม่เจ็ดสิบสี่ร้อยซื้อซะ
หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย
สี่ร้อยเอาจะขายอยู่เจ็ดสิบสี่ร้อยเออทุนไผ่เนี่ยแปดพันข่อยบ่ตัวเจ้าดอกข่อยซื้อมันจะมาขายสองหมื่นขายบ่ได้
โอ้ยยายยายหมื่นหก
เจ้าก็เบิ่งงัว
<coughs>
ขาดทุนหลาย
หนาดี
ตะกี้ข่อยซื้อสองหมื่นสองสองหมื่นสามข่อยว่าข่อยซื้อได้
ลำยาวเนาะ หมื่นหกยายให้หมื่นหกอยากได้หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย
อย่าขายเสียอย่าขาย
เส้นกับเส้นเดี๋ยวค่อยเอาเงินมาให้มือหลังก็ได้คันเงินบ่พอเนี่ย
โอนโอนน้ำก้นก็ได้ว่าข่อยเคยขายน้ำน้ำเหล้านี่
โอนโอนเงินเงินบ่ฮอดยายเงินบ่ฮอดอืม
ขายหมูมันนี่นี่หมูพวกมัน
เจ้าเดียวกันเนี่ยครับ
งัวคุณมันแปดพันเนี่ยข่อยขายแค่เจ็ดสิบห้าข่อยสิมาขายสองหมื่นมันขายไม่ได้อีกจบเลยบ่มีหรอก
บรรยากาศบรรยากาศเดี๋ยวสิไปแล้วกินข้าวแล้วบ่
ดีเลยเสียมันบ่เป็นตัว
ฮะอบตมาอยู่อ๋อยังขาดกันอยู่พันสี่
ลูกสาวหรือผู้ใด
อืมใหญ่ว่าลดอีกลดได้เท่าใดใหญ่วะยายให้หมื่นหกอยากได้หมื่นเจ็ดพันสามเอานี่บ่แม่นเนาะ
อันนี้ตัวนี้บ่แม่น
สามตัวแม่นบ่ห้องน่ะ
แต่มาผู้ใดฮู้
เอาย่าฝากเบอร์ไว้แหน่มีเบอร์บ่
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
แปดสามเก้า
แปดสามเก้า
สองหนึ่งสองห้า
สองหนึ่งสองห้าพี่น้องงัวอยู่อำเภอ
อยากซุ่มหน่อย
ยังชุมหนอขอบคุณหลายๆโอ้ยอยู่บ้านค้อนกามบ่
ครับผมครับ แม่นแม่นครับ
เอาพ่อใหญ่สนองอ่ะ
แม่นกันเข้าใจกันเอาจับงัวมา
อ๋อพี่น้องนี่มันหมาน อืมครับบรรยากาศซื้อขายง่วงงาม เขามีบรรยากาศเดี๋ยวจะถ่ายซื้อดอกไม่เพิ่นว่าเท่าไหร่ตัวงามก็เจ้าของเพิ่นสี่หมื่นเท่าไหร่สี่สิบเจ็ดลูกเฮียล่ะครับเนี่ยอืมยักเดือนทำนี่สิบเดือนสี่สิบเจ็ดได้พี่น้องขาแข้งใหญ่ดี ประมาณเมตร สามสิบ สาม มันห้องสี่สิบเจ็ดโอ้งามงามทายของงามให้พี่น้องเบิ่ง อืม งองาม ของงามเดี๋ยวเบิ่งทายให้เด้อ งัวราคาพอซื้อเด้อพี่น้อง เพื่อเก็บไปนะอืม สี่สิบเจ็ดโอ้ งาม ของงาม อันตัวนี้นี่เท่าไหร่ก่อนนี่ สี่สิบเจ็ดกับเท่าไหร่ โอ้สามหมื่น สาวสาวสาวโอ้ร้อยสี่สิบเดือน งัวงามงัวงาม อืมตัวนั้นงามตัวสาวนะสาวน้อยนะงาม สี่สิบเจ็ด โอ้แม่ลูกเถิกตัวน่ะ มาพี่น้องเปรียบเทียบราคา พี่น้องมาพ้องัวโบดงัวโบดเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายหลากหลายเนี่ย แม่ลูก ร้อยสี่สิบห้าได้ยอม ลูกมันเจ็ดแปดเดือนงัวโบดนี่เท่าไหร่ถามหน่อยครับ แม่ลูกนี่บ่ โอ้ลูกมันขายสองหมื่นสี่
สองหมื่นพัน อันแม่ลูกสองหมื่นพันกับเดียว
ลูกมันขายเท่าไหร่ลูกมัน โอ้สองหมื่นสามห้าร้อย งัวโบดครับงัวโบดประมาณเมตรยี่สิบ
คือกันโบดคือกัน
อืม
แต่มันใหญ่กว่านี้
สองหมื่นสามโอ้ย เอ้ยราคาดีอยู่เด้อนี่ สองหมื่นสามห้าร้อย
สองหมื่นสองไปสิขายสองหมื่นพัน
แม่มันเหลือสองหมื่นพัน
เดี๋ยวเบิ่งไว้ก่อน
อืมเดี๋ยวสิให้เบิ่งหน้ามัน
เสียดาย
หาทางไปก่อน งัวหลายจ้ะ ขายงัวสองหมื่นสาม สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับ ลูกขายแล้ว แม่เหลือสองหมื่นพัน เป็นงัวโบดก็เลยถ่ายเบิ่งหลากหลาย
แยกเราแยกคือกัน
น้ำไต่
โอ้ยมันมีเงินตัวนี้แม่พ่อใหญ่
ไอ้บ่เสียดอกคนทับปานนี่ล่ะเบิ่งหน้าตาเนี่ยรูปหล่อปานหยัง
เชื่อในแม่เพียสิหาได้
บ่บ่เสียดอกบ่เสียดอก
เมื่อเออเออเบิ่งบรรยากาศนำครับแม่มันเขาให้เท่าไหร่
โอ้ยยังเหลือแต่หก บ่มีรับประกันให้หมด เออบ่มีบ่มีมันสิงามมันบ่เวียดบ่ลูกบ่ลูกแล้วครับ โอ้ยมันคนบอกบ่ซื้อเนาะเดี๋ยวเว้าเล่นเนาะ
อีนี้นี่สิซื้ออยู่หันหมื่นหก
เว้าเล่นกันได้สันทีหลังมันจะไปขาย
ไปหารถก่อน
โอ้ย
<laughs>
เป็นนายศาสตร์เด้อ
เขาให้เล่นหรือให้อีหลีอะหมื่นหกอะ ฮะเขาให้เล่นหรือให้อีหลีหมื่นหก
ให้เล่นให้เล่น
โอ
ต่อ้ยางมาไม่ตาย
ย
เขาสิซื้อบ่ซื้อ
อ๋อพี่น้องนี่ลูกมันขายละเบิ่งเปรียบเทียบราคาไป
เนี่ยเขาจะเป็น